สวัสดีจ้าพอก้อยอีกแล้วจ้าหลังจากบ่ได้พ้อกัน โดนเลยจ้าบ่บ่ได้ลงคลิปโดน บ่แม่นบ่ได้ลงคลิปโดนหรอกจ้าก็ลงอยู่แต่ว่ามันเป็นคลิปสั้นๆเนาะ บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปจ้ามื้อนี้พากันออกมาย่างเล่นจ้าก็เลย ถ่ายคลิป ทักทาย <laughs> ทุกคน คิดฮอดคือเก่าเด้อจ้าบ่ได้ไปหาบ่ได้ไป เอ่อนั่นตอบคอมเมนต์ช้าจ้า เทิงงานประจำเนาะ เทิงเงินเวลาหยุดก็ก็รับเฮ็ดขนมรับเฮ็ดลูกชิ้นจ้ะ หารายได้พิเศษ ก็เลยอยากจะไปหาสะสะหาเพื่อนๆซ่าแน่เนาะ ตอบเม่นก็ซ่าจ้ะ เลยมาย่างเล่นจ้ะมาย่างเล่นนำกันจ้ะทุกคน เย็น
Hvad der er hernede? Sådan nogle gravhøje, tror jeg, der er.
ย่างเล่นนำฝรั่งหน่อย
For bilnøgler.
Yeah.
For biler.
Yeah. อันนี้อะไรครับผมจ้ะ อันนี้อะไร ครับผมยาขอบครับผมจ้ะ ยาขอบครับผมจ้ะ
Nej, der er månen.
ขอบมามุนเนาะ
Se det her nu.
เฮ้ยเดี๋ยวมุน อืออือ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
Det var sgu da det, vi så i fjernsynet.
ตอนนี้แค่บ่ายสาม
Det var det, vi så i fjernsynet.
โอเค ไม่วีอีก ตอนนี้บ่ายสามโมงอันสิบหกนาทีนะจ๊ะแต่ว่ามืด มืดแล้วเริ่มมืดแล้ว เด่น เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
Sådan en, øh, det var det, det var det, vi så i fjernsynet, tror jeg. Det var det, der
เป็นไอ้หิน จ้ะ
Det er, øh, det er sådan en kæmpe... Øh,
หินแบบเนี้ย คือในรูปเนี่ย
det er noget, det er noget fra jernalderen af, hvor de har holdt et kæmpe bål, hvor der har brændt en, kong, en, en dronning eller konge, der har været brændt. Hvor de har holdt et kæmpe bål.
เป็นตั้งแต่สมัยอัน นั้น
Jakob for fanden. Hernede.
เป็นหินแบบคือในรูปนี่เนาะแต่ว่ามันก็บ่มีกันเหลือทุกอันหรอกจ้ะมันก็มีเป็นบางส่วนที่มันยังเหลือเนาะ ตั้งแต่สมัยอัน viking นั่นล่ะ นู่นอันที่เห็นตั้ง เรียงๆอยู่ <laughs> นั่นล่ะหินเดี๋ยวจะพายางอ้อมเมืองนะจ๊ะ จ้ะ ดูไหม
Det er godt, du har støvler på her, var Nikolaj.
สิ
Jamen, det er bare noget. Nej. Træflis.
Hvorfor er den?
ฮะ
Ja, ja, det er her pind.
Jeg har pinde.
อะไรแฮป ปี้
Det er pind, du har fundet.
Yes.
Ja.
Der er pinde.
Det er her pind, ja.
เอาโอ้ย อะไรยะครับซะ
Jakob, jeg tror, du skal komme lidt over mod mig. Kom lidt herover, Jakob. Ja.
เป็นหินตั้งเรียงกันล่ะ เออโอ้ย
Ja, ja, ja.
ฮึบ ฮึบฮึบ ยาครับไปที่ได้หน่อย
Ja. Se herinde, Nikolaj. Herinde, der har der været et kæmpe bål for mange, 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 mange
ตรงนั้นแหละแฟนนั่น <laughs> กำลัง
år siden, Nikolaj.
บอกลูกว่าตรงนี้นั่น
Jeg kan godt huske, hvordan bålet så ud.
สมัยก่อนเนาะเป็นใน
Ild,
หม่องเผา
bål, alt noget herinde.
พระราชาพระราชินีแต่ สมัย
Noget herinde.
หลายพันปีแล้วนะจ๊ะ แฟนก้อยเขาอั่นมักค่ากันเกี่ยวกับประวัติศาสตร์นะจ๊ะประวัติศาสตร์ พาไปเมืองพิพิธภัณฑ์นั่นพิพิธภัณฑ์นี่ดีดีไปหาเมืองของเก่าของนั่นน่ะ แนวเพิ่นมัก
Prøv at tænke på herinde, der er der et kæmpe bål i jernalderen.
อืม
Lige her.
อืมมันบอกหมองเผาเอ๊ะอะไรแฮปปี้เอ๊ะ <laughs> Har du en?
Nu er her på loftet.
Kan have en? Ja. Så du har den der. Kom. Au. Au.
Jeg er fin.
Hæ?
Okay, så med den
Se, Jakob, man tager du, skat.
Se her.
<laughs> Han går den vej nu.
Jeg kommer
<laughs> นะ คนเขาพาลูกพาหลานมาย่างเล่นคือกันเนาะ พี่โคมาเขาเมี่ยงบ่ได้พากันออกไปย่างเล่นนำธรรมชาตินำป่าเนาะ <laughs>
Vi nåede nogle pinde at få fat i, hva'?
ใน เมืองเขารกเขาปิดหมด ก้อนหิน ตั้งเรียงกัน หินที่ตั้งเรียงกันที่ก้อยเอาให้มึงในรูปเมื่อกี้อะจ้ะตั้ง เรียงเรียงเรียงกันไอ้ตรงกลางก็เป็นหม้อง เขาเอิ้นอิหยังล่ะ หม้องสำหรับไอ้กองไฟเผาเนาะ ก้อยก็อธิบายบ่เก่งจ้ะเพราะว่าก้อยบ่ได้ <laughs> มักคนละแบบกับแฟนเลยบ่มักเลยเกี่ยวกับประวัติศาสตร์บ่รู้เรื่องหยังเลย เขารู้หมด
Far, det gider jeg ikke. Prøv at kaste den vej.
นะ
Og nu stopper du med at kaste, nu er der andre mennesker.
ตั้ง เรียง รอบๆมาแบบเนี้ยอันนี้ฟังทางนึง
Nu stopper du med at kaste.
หม้องนี้เขาเพิ่งอั่นค้นพบ ปีที่แล้วว่าซั้นจ้ะเห็นนั่นแฟนเว้ากับอั่น กัน
Sten. Sten.
คนแก่เพิ่นนั่นนั่นอยู่เลาะๆนี่เนาะเพิ่นก็ว่าเพิ่นอยู่แถวนี้มาโดนเพิ่นก็เพิ่งจะรู้หว่าง ปีที่แล้วเขาออกข่าวอะจ้ะ
Nej, hvornår vil du? Det kan du ikke. Det er du kan stoppe, Nikolaj, for der er ikke nogen løfter på.
Det for høj Nikolaj.
Der er ikke nogen, der kan løfte på.
ฝรั่งน้อยอยากขึ้นเทิงก้อนหินว่าซั้น <laughs> ผู้ใดจะอุ้มขึ้นได้ล่ะลูก เอ้าลมดีเด้คนนี้ คนน้อยๆนี่ คนน้อยๆนี่ อ่ะ <laughs> แบกไม้ไปยังลูกเอ้ย
Kuk, kuk.
เฮ้า เฮ้าเอ้า
Der er ikke noget, jeg lige kan sætte dig på, Nikolaj. Du kan se her, der er ikke.
ไปใส่หันคำมันคำนะว่าฟ้าเห็น ว่าฟ้าเห็น
Ja.
Åh, se det her, hvor har den her?
Øh. Øh. Ja. Tilbage mod bilen.
นี่นะ อันนี้ก้อนใหญ่ที่สุดเนาะ เดี๋ยวจะถ่าย ปุ่นรอบๆไปเมืองจ้ะ ย่างลงไปตรงนั้นน่ะเป็นนั่นลำธารน้ำจ้ะ
Kom, drenge. Vi skal ned mod bilen.
Hvad skal jeg?
เป็นเรียงกันคือกันอยู่ในรูปเลย
Hvad skal dig det er?
En, to, tre.
อ๋อนั่นก็สตีนเด่นอันนั้นก็หินเด่น <laughs> หินพอ
Nikolaj, kom.
สูง จ้ะ
Ned i bilen, så kan vi komme til.
<laughs> งามเมืองแล้วเรากำลังพากันย่างกลับไปหารถจ้ะเพราะว่ามันเริ่มจะมืดแล้วแล้วมันก็ฝนเริ่มลงเม็ดนะจ๊ะ หิมะหายแล้ว <laughs> ฝนตกสองสามมื้อแล้วจ้ะ หิมะไม่มีให้เห็นเลย เอ้าลมอีกแล้ว <laughs> ฝรั่งหน่อย เอ๊ะเออ come up อ่า เล่นน่ะ อยากได้ไหม <laughs> จะเอาไปยัง <laughs> จะเอาไปยังเนาะคนน้อยๆเนี่ย เอ้า <laughs> ได้เนี่ยอะไรเนี่ย เฮ้ยอยากขับไหน ก็ <laughs> จะอ่อนไง ก็ได้เนี่ย เอา ไป come go to uh, vise storebror storebror พ่อกับอ้ายไปหอดพุ่นละ อันนี้ข้าแบกไม่ ปะ ฟ้าแม่ เอาเอาเอา เมาเหล้า หนักไหมเอาเอาตาย อุ้ยอะไรนะ ปะ เอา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  หนักไหม หนักไหมย่างซิแต่ขนาดมันมันหนักไหมก็เซอยู่ลูกปะ เอ้า เอ๊ะบ่ฟ้าเห็น ฮะ บ่ฟ้าเห็น เอ๊ะ จ้าทุกคนก็กะสิย่างกันไปหารถกลับบ้านแล้วเนาะ ก็ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังให้กำลังใจด้วยจ้า ขอบคุณและสวัสดีจ้า